สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการข่าวข้ามคืนทุกคนนะครับสัปดาห์นี้ทีมงานก็ไปรวบรวมงานอีเวนต์ประจำสัปดาห์มาฝากอีกเช่นเคยเริ่มงานแรกกันที่โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนลเปิดตัว New Era of Excellence Bone X Brain Hospital นึกถึงกระดูกและสมองนึกถึง Bone X Brain Hospital โรงพยาบาลเพื่อกระดูกและสมองพร้อมเปิดตัวคอลเลกชันพิเศษ Bone X Brain
อยากให้ทุกท่านให้ความสนับสนุนแล้วก็เก็บคอลเลกชันนี้เอาไว้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้มาทำบุญร่วมกันด้วยนะครับ
Honor ผู้ให้บริการอุปกรณ์อัจฉริยะระดับโลกแถลงข่าวเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ Honor Magic หก Pro ภายใต้คอนเซปต์ถ่ายภาพเหนือจินตนาการ Discover the Magic โดยมีหน้าจอถนอมสายตาขนาด หกจุดแปด นิ้ว และนวัตกรรมสุดล้ำอีกมากมายครับ
ช่องทาง ที จี เจ Mart Banana คอม เซเว่น แบบนี้นะครับ dealer ทั่วประเทศ หรือว่าจะเป็นช่องทางของผู้ให้บริการเครือข่ายอย่าง เอ ไอ เอส หรือ True ครับ
วงดุริยางค์ซิมโฟนีโตเกียวในความสนับสนุนของสภาศิลปะแห่งประเทศญี่ปุ่นเปิดตัวโครงการดนตรีคลาสสิกแห่งเอเชียด้วยการแสดงคอนเสิร์ตดุริยางค์ซิมโฟนีรอบพิเศษนำโดยวาทยากรนาโอโตะโอโตโมซึ่งมีชื่อเสียงก้องโลกที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
非常に前向きに取り組んでいただいていることに非常に感謝しておりますし、まあ、今後もよりそれが密になってい
เซ็นทรัลทุ่มงบ สี่ร้อย ล้านบาท เปิดแคมเปญสงกรานต์มหาบันเทิงระดับโลกสุดยิ่งใหญ่ Thailand สงกรานต์เฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สองถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ สร้างปรากฏการณ์ชูสงกรานต์ไทยติดท็อป สิบ สุดยอดเฟสติวัลโลก อัด หนึ่งพัน อีเวนต์ทั่วประเทศ ผสานวัฒนธรรมและเอนเตอร์เทนเมนต์ ครบทุกความมหาบันเทิงพร้อมเซอร์ไพรส์ครั้งแรก เปิดตัวนางสงกรานต์ส่งต่อจากจักรวาล เชนิส ปาลาซิโอส มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ร่วมเป็น Global Cultural Ambassador ส่งต่อ The Best of Thainess ให้กับคนทั่วโลก
เชิญชวนทุกท่านนะฮะเที่ยวสงกรานต์ให้เที่ยวประเทศไทยฮะแล้วก็มาเที่ยวที่เซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศ สี่สิบสอง สาขาครับ
นายวันอยู่บำรุงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงานรณรงค์สงกรานต์สุขใจส้วมสาธารณะไทยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน พร้อมด้วยนาวาโทประทีปวิจิตโท ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง แพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย และแต่งตั้งนายอาชวินอยู่บำรุงเป็น Happy Toilet Ambassador คนใหม่ การันตีส้วมไทยสะอาดปลอดภัย ได้มาตรฐาน รองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ณ ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครนอกจากนี้ยังได้ไปเปิดงานที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกต้อง เพื่อสุขอนามัยของผู้ใช้งานส้วมสาธารณะ และลดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรค จึงต้องพัฒนาส้วมสาธารณะให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน Hash และป้าย Happy Toilet เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ผู้ใช้บริการอีกด้วยครับ น้ำดื่มแบรนด์ Space Water จัดงาน Space of Festival เปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำผสมกลิ่นสมุนไพร Space Flavor Water ภายในงานพบกับโชว์พิเศษจากแน็กชาลีกามิน และมุกวรณิตถาวรวงศ์พร้อมกิจกรรมในงานอีกมากมาย
วางไว้ที่ว่าคนที่ดื่มสมุนไพรเนี่ยจะเป็นคนที่คุ้นเคยนะครับอายุประมาณ สามสิบ up ผู้ใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็พีชเป็นวัยรุ่นสดใสสดชื่นครับผมแล้วก็ข้าวเนี่ยก็เป็นแปลกใหม่นิดนึงเพราะทุกคนชอบหมดเลยเป็นหอมละมุนดื่มแทนน้ำเปล่าได้เลย
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลร่วมแถลงความสำเร็จโครงการ Digital Infinity Smart Living สร้างเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลโดยโครงการนี้ช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า สองร้อย ล้านบาทอีกทั้งเป็นการสร้างพื้นที่ต้นแบบด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการพัฒนาเมืองอัจฉริยะระดับท้องถิ่นอีกด้วย
ได้มอบหมายนะครับปี หกเจ็ด หกแปด นะครับมนตรีให้ทำ Smart Living เป็น One ตำบล One Digital นะครับก็จะมีโครงการทั้งโครงการโดรนนะครับโครงการ Smart Tractor นะครับแล้วก็มีโครงการ ไฟว์ จี Ambulance ก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงดิจิทัล และก็ทางดีป้าครับ
แทตเลอร์ไทยแลนด์จับมือไอคอนสยามจัดงาน Tatler of Menu เทศกาลอาหาร Gourmet Dining สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ยกขบวนเชฟชื่อดังระดับ Award Winning และ Mixologist ชั้นนำของประเทศไทย ภายในงานมีการประกาศรางวัล Tatler Dining Award สองพันยี่สิบสี่ คัดสรรโดยคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติในวงการ Fine Dining อีกด้วยครับ
เว็บไซต์ของ Tatler Asia นะครับสามารถที่เข้าไปดูได้นะครับ พร้อมกับตัวเล่มนี้เรามีทั้งที่เป็นออฟไลน์ และก็เป็นทั้งออนไลน์ด้วยครับผม
เครื่องดื่มเกลือแร่เกเตอเรดโดยบริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัดขอแสดงความยินดีกับทีมแข่งตัวแทนเยาวชนไทยอายุไม่เกิน สิบหก ปี ทีมตีออคิดบายพาวเวอร์ เอส เอ็น ซี เค จากโรงเรียนสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราสามารถรักษาแชมป์ในศึกเกเตอเรด ไฟว์ วี ไฟว์ ฟุตบอล สองพันยี่สิบสี่ ครองถ้วยกับเงินรางวัล สามหมื่น บาท ณ สนามสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เราได้ตัวแทนแชมป์แล้ว แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราก็จะยังสนับสนุนรายการฟุตบอลเยาวชนต่อไปนะครับ เจอกันปีหน้าแน่นอนครับ
บริษัทป๊อปมาร์ทประเทศไทยจำกัดจัดอีเวนต์สุด exclusive จากศิลปินระดับโลกคนดัง Fansign with อาเยนเติ้ง ได้รับเกียรติอาเยนเติ้งเจ้าของผลงาน ดีมู อาร์ตทอยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก บินตรงมาพบแฟนชาวไทยอย่างใกล้ชิดด้วย
多的属于 Demon World 世界的呃动物王国。
ครับ เพราะว่าในวัยเด็กของเขานะครับก็ได้เล่นกับสัตว์ซนกับสัตว์อยู่มากๆก็เลยทำให้เขาได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์ที่เคยเล่นด้วยกันในวัยเด็กครับออกมาเพื่อมาออกแบบเป็นดีโมในคอลเลกชันนี้ครับ
ขอบคุณคุณอาเยี่ยนมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับแฟนคลับชาวไทยในวันนี้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ
非常感谢你。
特别的感谢你们的ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ。
ปิดท้ายกันที่มาร์ชจุฑาวุฒินักแสดงชื่อดังร่วมงานเปิดตัว เอ็กซ์ ไฟว์ Fragrance Collection พร้อมพูดคุยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์และกลิ่นหอมชวนหลงไหล พร้อมทีมผู้บริหารจากแบรนด์อีกด้วย
คอลเลคชันที่ดีที่สุดของ Axe ที่เคยมีมาเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาร่วมสัมผัสกับ The New Experience ไปด้วยกันนะคะ
สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ